Black Eagle reporting. Eagle sighted. Gunner in position.
Unit lost. Our ally is under attack.
แต่จำได้ว่าคุณวีดีเข้ามาเล่นในห้องของเราอยู่นะครับ มาเลย สวัสดีทั้งแปดร้อยห้าสิบสี่ท่านด้วยนะครับ อันนี้สีเหลืองคุณวีดีเป็นเกาหลีใต้นะครับ คุณไคโตะสีแดงเป็นคิวบา คุณสเปนดอร์เยอรมันครับ คุณทอมแอนเจลี่รัสเซีย คุณป๋องทิสได้ยูรี่เหมือนเดิมเลยนะครับ คุณไมฟานี้เป็นอังกฤษครับ คุณมากิมอสเป็นเยอรมันนะครับ มา โอเคครับ จุดบอดตรงนี้ไม่มีใครเกิดนะครับ ดีเลยครับ มาแล้ว อุ้ยนี่ครับ เห็นแล้วครับ สีน้ำเงินเห็นฐานของฝั่งยูรินะครับ คุณสเปนดอร์เห็นของคุณป๋องแล้วเนาะ แมตช์นี้จะมีคนเกมเร็วหรือเปล่าครับ มาดูครับ นี่ครับ เริ่มเห็นฐานกันนะครับ ก็ใช้หมาครับ วิ่งสำรวจเนาะ ยังไม่มีใครล้อมรั้วนะครับ เลือกที่จะขึ้นป้อมปืนกันไว้ก่อน แมปนี้ไม่มีโรงน้ำมันให้เล่นนะครับ แต่มีแร่เพชรอยู่ตรงกลางแมปนี้ครับ ยังพอได้อยู่เนาะ นี่ครับ มาแล้วครับ อุ้ย ใช้ทหารของฝั่งยูริมาลัดหรือเปล่าครับ เอ้า นี่ครับ คุณป๋องเพชรมาแล้วครับ แตกนะครับ เรียบร้อยครับ เข้าฐาน เอ่อ เข้าป้อมปืนครับ นี่ครับ ป้อมปืนครับ เอ้า ถ้ายิงเลยผมว่าน่าจะแตกนะครับ ตัดลงไฟฟ้าไปได้ก่อนครับ นุ้ยแสบครับ ตัดก่อนเพื่อนครับ ฝั่งนี้ผมก็มองว่าน่าจะเหมือนกันนะครับ นี่ครับ มาแล้วครับ engineer ครับ ไปไหนครับ คุณทอมแอนเจลี่ไปไหนครับ นี่ครับ วิ่งเข้าสีฟ้าครับ เอ้า มาแล้วครับ engineer ครับ เข้าแล้วครับ ได้ลงรถ ได้มาแหลกคนครับ นี่ครับ ไม่เข้าฐานไงครับ ลงรถแล้วบาแหลกคนครับ นี่ครับ ขายครับ เข้าแล้วขายครับ ฝั่งยูริยังไงครับ เอาสีแดงครับ วิ่งผ่านเลยครับ เอาสีแดงวิ่งเปิด map ครับ นี่ครับ วิ่งผ่านฝั่งยูริมาครับ ไม่เห็นหรือเปล่า น่าจะวิ่งอ้อมตรงนี้มาครับ นี่ครับ ออกมาไม่ทันครับ แมงมุมครับ เจอทำลายทิ้งก่อนนะครับ
Player defeated.
อ้าว สีฟ้านี่ครับ ไปเรียบร้อยแล้วครับ เจอสีเขียวครับ รัดเกมเร็วครับ คุณทอมแอนเจลี่ครับ โอ้โห เจอเกมเลยแล้วครับ <laughs> นี่ครับ คุณป๋องเลือกที่จะเก็บแร่ตัวนี้ก่อนเนาะ <coughs> รถยกมาแล้วครับ นี่ครับ อุ้ยทำไมกระตุกนิดนึงครับ ไม่เอาครับ ไม่กระตุกครับ เกมกำลังสนุกเนาะ อยู่ที่โคนก็มาครับ นี่ครับ ตัดมาที่ฝั่งนี้ครับ สีแดงนี้ไม่ยุ่งกับใครเลยครับ ไปสะกิดสีน้ำเงินแป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ เอารถยกครับ มาคุ้มกันรถแร่เนาะ มามาดูยังไงต่อครับสีฟ้านี่ไปเร็วนะครับ อ้าวสีเขียวครับคุณทอมแอนเจลี่ได้ ลงรถของฝั่งพันธมิตรมาด้วยนะครับแบบนี้ นี่ครับมาต่อครับยกแล้วครับ ยกครับ แตกนะครับแบบนี้มีฝั่งมียูริด้วยครับนี่ครับสะกดจิตได้ครับ ใช้ยูริสะกดจิตเนาะ เอาแล้วครับคุณป๋องพยายามจะเข้าคุณสเปนดอร์ครับผู้ชนะจากแมตช์ที่แล้วครับคุณสเปนดอร์ นี่ครับยูริสะกดจิตแล้วถอยครับนี่ครับการ control unit ถือว่าดีนะครับ สะกดจิตได้ปุ๊บถอยปั๊บเลยครับ นี่ครับยกมายิงครับ แต่ครับยังไงครับ เอา ยิงอย่างรัวครับนี่ครับ สีม่วงมาต่อครับเอาสีม่วงก็เข้าเลยครับ ก็เป็นทางผ่านนะครับนี่ครับ สีม่วงพยายามจะใช้ engineer ครับได้ไหมครับ ได้ฐานใหญ่ไหมได้ฐานใหญ่เรียบร้อยครับเอาเจอลุมครับสีแดงก็มาครับ ยังไงครับไลโน่มาแล้วครับ ตัดตัดรถฐานใหญ่ไหมนี่ครับตัดรถฐานใหญ่แล้วครับวิ่งไล่ยิงไม่ครับตัดรถแรกครับเข้ายิงรถฐานใหญ่แล้วครับ สีแดงจะเข้าสีม่วงครับยังไงครับตอนนี้อู้ใส่กันยับครับสวัสดีทั้งเก้าร้อยเจ็ดท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ เจอเรากระเทียนไล่ครับ ยังไงครับ แมตช์นี้ไม่รู้ว่าใครหัวกับใครครับอันนี้ก็ไปตัดสินกันเองนะครับ มันเป็นโหมดเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอยู่แล้วครับ ยิ่งมีเพื่อนเล่นด้วยนี่ยิ่งมันครับ หลอกว่าจะไปเข้าคนอื่นแต่เข้าเพื่อนแทนนะครับมันสนุกดีนะครับโหมดนี้ โหมดแห่งการหักหลัง ยังไงเอ่ย โอ้โหนี่ครับ ไลโน่มาแล้วครับ เมื่อกี้เข้าสีน้ำเงินกับสีม่วงทีนี้จะเข้าสีเขียวหรือเปล่าครับ ประชิดกันแล้วนะครับ อืม ฝั่งยูริยังไงครับ แมตช์ที่แล้วโดนลุมนะครับยูริครับ มามาดูสีเหลืองบ้างครับสีเหลืองก็ไม่พูดไม่จามใครครับนี่ครับมี Battle Fortress มาแล้วครับ ครับสีแดงแปลกแข้งเหมือนเดิมครับอาจจะไปไหนครับ แบบนี้ไม่ต้องกลัว ว่าจะ ดู map ใน stream ครับว่าผมตั้ง delay ไว้เนาะ เล่นสนุกสนุกไปด้วยกันครับ สีน้ำเงินโดนลุมครับเมื่อกี้ คุณสเปนดอร์ใช่ไหมที่โดนลุมใช่ครับ ผู้ชนะจากแมตช์ที่แล้วครับโดนลุมครับนี่ครับเอาสีเขียวเข้าสีแดงครับสีแดงรู้ตัวยังครับนี่ครับรู้ตัวแล้วครับ คนเก่งชอบโดนตัดก่อนครับเมื่อกี้ครับคุณสเปนดอร์โดนเลยครับนี่ครับสีม่วงขยับฐานนะครับจะมาตั้งแทนสีน้ำเงินครับนี่ครับมาเคลียร์พี่โตของ ฝั่งคุณป๋องนะครับ เอาฝั่งนี้ก็มาแล้วครับนี่ครับ คุณป๋องครับยังไงครับ จะเข้าคุณมากิมอสหรือเปล่าครับนี่ครับมาแล้วครับมีรถสอยด้วยครับนี่ครับ ยกไหมยกไหมยกไม่ถึงครับรถวิ่งบนแร่มันวิ่งช้าครับยังไงครับ สีเขียวก็จะเข้าครับเอา สีส้มก็จะเข้า เอาไงดีครับตอนนี้ <laughs> โอ้ยเอาไงดีครับนี่ประชิดท่าแล้วครับ ยกครับยกป้อมปืนก่อนครับนี่ครับช็อตป้อมปืนไปก่อนเนาะ ยังไงครับอืมนี่ครับสะกดจิตได้ครับมาแล้วครับ สีเขียวนี่ครับสีเขียวก็พยายามเข้าสีแดงนะครับ อยากเล่นด้วยรอเลยนะครับแมตช์หน้าเดี๋ยวผมรีห้องให้นะครับ รีห้องใช่ครับผมรีห้องทุกเกมนะครับ รีห้องและรหัสผ่านไปเรื่อยๆเนาะใครมือไวก็เข้ามาเล่นด้วยกันครับ นี่ครับเจอตัดนะครับสีม่วงครับ ผมจะรีห้องแล้วก็รหัสผ่านให้ทุกรอบนะครับเตรียมตัวรอเลย เห็นชื่อห้องมา Black Eagle นี้เตรียมตัวรอรอเลยนะครับ พอจบแมตช์ปุ๊บเตรียมตัวรอเลยนะครับ ยังไงครับสีเขียวสีแดงอย่าทะเลาะกันนะครับ สีม่วงนี้ตังยังพอมีนะครับ ขับรถฐานไปแล้วครับ ตรงกลางนี้ยังไม่มีใครลงมานะครับตรงแรกเพชรตรงนี้เนาะ นี่ครับไปแล้วครับ อุ้ยรถยกสามบ้างครับ แรงมากครับนี่ครับ ยิงครับยิงครับ <laughs> แต่ครับนี่ครับ เอารถถังนะครับนี่ครับเอาลงมาข้างล่างแล้วครับ สีเขียวนะครับ แก๊งไรโน่แก๊งนี้จะเข้าไหมครับโอ้ยรถบังไฟก็มาครับ มาครับรถบังไฟครับมีรถซ่อมด้วยครับเพราะว่าได้ลงรถของพันธมิตรตรงนี้ครับนี่ครับ รถบังไฟไปไหมครับรถบังไฟไปแล้วครับปั๊มบังเกอร์ครับแตกครับเรียบร้อยครับ ตั้งไหนครับบัดทีนี้ รถบังไฟสองคันนี้ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ มาต่อไหมมาต่อไหมแต่ฝั่งนี้มี flak tank ครับนี่ครับไม่ได้ดูครับ flak tank รอเคลียร์อยู่เนาะ ไปแล้วครับ ไปแล้ววีดลงไหนครับ นี่ครับ เอานี่ครับ เอาไลโน่วิ่งเข้าใส่ครับ แมนี้ยังไม่มีใครขึ้น super weapon มาเลยนะครับ เอาทะเลาะกันยับแล้วครับฝั่งนี้ครับ นี่ครับใช้คนช็อตไฟฟ้าครับมาแก้ทางไลโน่เนาะ เอาแต่นี่ครับเข้าลงรถเลยครับยังไงครับฝั่งยูริก็มาเสริมด้วยครับนี่ครับ ไล่เคลียร์ครับฝั่งยูริเล่นทุกทีมครับเอาบาแหลกฐานใหญ่ไปเรียบร้อยครับ เอาสีแดงครับอยู่ดีจะหายหรือเปล่าครับเงียบคนเดียวครับนี่ครับยูริมาเสริมครับ โอ้โหนี่ครับเหลือแค่บาแหลกคนนะครับ ตังสีแดงยังพอมีครับลงแรกก็ยังพอมีเนาะเอามาแล้วครับนี่ครับ ปล่อยเคลียร์ไปครับน่าจะเทหมดนะตักหรือเปล่าครับสีแดงครับ สีม่วงนี่ครับ ยังพอตั้งหลักได้นะครับถ้าสีอื่นไม่เห็นเนาะ เอาฝั่งยูริเห็นแล้วครับจะมาหรือเปล่าครับจะวิ่งเข้าสีม่วงไหม นี่ครับวิ่งเข้าสีม่วงครับแต่แฟกแข้งสีเขียวครับมาไล่ครับไล่ ยู เอฟ โอ แล้วครับ เอาล่วงครับยังไงครับทีนี้ นี่ครับเห็นแล้วครับเห็นสีม่วงครับฝั่งยูริครับ เห็นไหมเห็นไหมไม่เห็นครับเอาฝั่งนี้สีแดงครับ โอ้โห ไม่เหลืออะไรนะครับสีแดงครับนี่ครับดูแร่ดูดูแล้วตังครับ ยังไงครับเก็บแร่ได้เก็บแร่ไปครับขอตังค์หน่อยครับนี่ครับขอตังค์หน่อย <laughs> โอ้ย ยังไงครับทีนี้ เขียวเถื่อน <laughs> รอบรอบแล้ว <laughs> นี่ครับไล่เกียร์ครับ ไม่น่าไหวครับ สีม่วงครับ มาคิมัสไปเรียบร้อยครับเหลือแค่ คุณป๋องพีเอสคุณไคโตะคุณทอมแอนเจอรี่ แล้วก็คุณวีเดนะครับสีเหลืองครับคุณวีเดครับ นี่ครับไม่พูดมาจาใครครับ Battle Fortress มาแล้วครับ เอาจะเข้าฝั่งยูริหรือเปล่าครับมาดูครับ แต่เสียทีครับเอามาวิ่งบนลงแร่แร่ตรงนี้เนาะมันวิ่งช้านิดนึงครับต้องวิ่งขอบๆถึงจะวิ่งเร็วนะครับ มามาฝั่งยูริจะรู้ตัวหรือเปล่าครับมาโดนบุกฐานครับน่าจะยังไม่รู้ตัวครับ เอานี่ครับกลับมาแล้วครับน่าจะเห็นแล้วครับ ยกมาได้ครับแต่ยก Battle Fortress มา Battle Fortress ตอนที่มันโดนยกนี้มันยิงได้นะครับ ต้องขึ้นป้อมสะกดจิตครับ เอานี่ครับใช้ยูโอมาโซนครับ ฝั่งนี้ก็ Battle Fortress ครับมัตเตอร์ไมล์มาแล้วครับ มัตเตอร์ไมล์วิ่งเข้าไหมอืมไม่ทันครับ ยังไงครับ ยกมาให้มัตเตอร์ไมล์สะกดจิตหรือเปล่าครับ นี่ครับเข้าแล้วครับอะไรอยู่ข้างในครับหน่วยซิลไหมหน่วยซิลครับ ตัดได้ครับนี่ครับเอ้าไม่รู้ตัวครับ ยกมาครับแตกครับเรียบร้อยครับ นี่ครับ Battle Fortress ถึงโดนเอานี่ครับสะกดจิตได้ครับเรียบร้อยครับอุ้ยแตกสองครับ เอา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 แล้วครับทีนี้ยังไงครับ นี่ครับใช้การเด้นใจตั้งป้อมเลยครับ มาเคลียร์เนาะมันโซนได้นะครับ ยกไปครับยกมาครับยกมาให้มัตเตอร์ไมล์สะกดจิตหรือเปล่าครับถ้าไม่แตกเนาะมัตเตอร์ไมล์สะกดจิตเรียบร้อยครับนี่ครับ ของดีครับ <laughs> ไล่เคลียร์แล้วครับทีนี้ นี่ครับจ่าเยโบไล่เคลียร์ครับ นี่ครับมัตเตอร์ไมล์ฝั่งนี้ก็สะกดจิตเอ้า แตกนะครับมัตเตอร์ไมล์ครับไม่รีบเคลียร์ เอานี่ครับแตกครับเรียบร้อยเอ้าสีแดงก็เจอสีเขียวครับไม่ดูขออภัยด้วยครับ สีเขียวจะเข้าต่อไหมครับ ซ่อมไปครับซ่อมไปครับมีรถซ่อมครับเพราะมีลงรถของฝั่งพันธมิตรนี่ไงครับ มา สีเหลืองก็ยังพอตังมีครับตังมีครับตังพอมีครับมีเป็นพันนิดนึงครับ แต่ยูรินี่ครับรวยมากครับ บอกครับใครเล่นยูรินี้ต้องรีบตัดออกจากเกมนะครับ late game มาเอายูริลงยากมากครับมันหาตังค์ได้เร็วครับรถแรกมันเคลื่อนที่เนาะ มาแล้วครับสีเขียวครับ คุณทอมแอนเจลี่ว่าไงครับ อุ้ยนี่ครับ spam spam ฮอรอเลยครับ เตอร์ครับจะไปไหนเอ่ย สวัสดีทั้งเก้าร้อยสี่สิบท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ นี่ครับมาต่อครับอุ้ยแต่เขามี Battle Fortress สองคันนะครับ ได้สักคันไหมครับไม่ได้สักคันครับสามบ้างสองสองคันไหมคันเดียวครับ Battle Fortress สามคันแล้วครับเอ้ายังไงครับทีนี้ ต้องใช้สูตรเดิมนะครับเอาฮอแล้วครับนี่ครับยูริจะโดนเข้าหรือเปล่าครับ แต่มี ยู เอฟ โอ ครับมาโซนครับนี่ครับ ช็อตไหมครับช็อตไหมช็อตครับฮอล่วงไหมครับเจอ ยู เอฟ โอ ครับ นี่ครับรถสอยก็มาครับ อุ้ยเข้ากันยากแล้วครับ อุ้ย Flak Tank นี่ครับ Flak Tank มาแก้ทาง ยู เอฟ โอ ครับมาเป็นสายเลยครับ Flak Tank สามบั้งเลยครับ นี่ครับทีนี้ โอ้ยครับเหลือสามทีมครับคุณป๋องคุณวีเดคุณทอมแอนเจอรี่นะครับ เอานี่ครับยู เอฟ โอ มาต่อครับ นี่ครับใช้ไนโน่มาตัดรถแรกครับนี่ครับตัดรถแรกฝั่งยูริไปนะครับ นี่ครับเอายู เอฟ โอ มาแต่เขามี Flak Tank ครับไล่ยิงครับ อู้แต่ ยู เอฟ โอ ช็อตแรงมากครับ นี่ครับยึดแร่เพชรตัวนี้ได้นะครับสีเขียวครับ อืม สีเหลืองก็ไปเงียบครับไม่พูดไม่จากับใครครับ มาแล้ว เอายังไงเอ่ย <laughs> นี่ปั๊มอยู่รีบมาแล้วครับ อันนี้ใช้ unit ทหารนะครับเข้าโรงไฟฟ้าเพื่อที่จะเพิ่มพลังงานให้เนาะฝั่งยูริ barrack คนนิ่งมาแล้วครับนี่ครับ ลงคนนิ่งเนาะ ซื้อหนึ่งได้สองครับ ซื้อสองได้สี่นั่นเอง สีเขียวก็น่ากลัวครับ nuclear missile สีเขียวมาแล้วนะครับ นี่ครับเกมมันจะมาสนุกตอนที่ พากันขึ้น super weapon นี่นะครับ พอโหลดเสร็จนี้มันจะสนุกครับ คือที่จะ bomb เลยครับ ฝั่งนี้ก็ปั๊มตังครับ เอ้าตัดภาพทีครับแต่ครับนี่ครับเอ้า อุ้ย อันนี้สีเหลืองครับใช้ spy ครับ เข้าไปที่เหลืองของฝั่งยูริได้ครับนี่ครับ ได้ยูริที่สามารถ สะกดจิตได้แล้วก็เป็นเหมือนกับหน่วยซิลได้ครับโอ้ unit ลับครับไม่เห็นครับเมื่อกี้ สามบังแล้วครับนี่ครับ เอาวิ่งครับวิ่งครับอู้ตายแล้วครับ <laughs> เอาสีเขียวมาครับสีเขียวตัดรถแรกหรือเปล่าครับเมื่อกี้ ฝั่งยูริจะโดนลุมหรือเปล่าครับ unit ลับมาเห็นแล้วครับเมื่อกี้ Chronosphere มาแล้วครับ รอดูจังหวะ nuclear missile ของสีเขียวครับว่าจะลงใครครับ สวัสดีทั้งเก้าร้อยหกสิบสามท่านที่เข้ามาด้วยนะครับ คุณดูจะถึง หนึ่งพัน หรือเปล่าครับวันนี้ขอให้ถึงนะครับ นี่ครับสีเขียวมาแล้วครับใช้ฮอครับ มาแล้ว นี่ครับไล่ยิง ทหารไปครับเอาตายหมดนะครับ อุ้ยค้างค้างค้างไม่ค้างครับนี่ครับยูริโบต้องถอยกลับมานะครับ ยูริเหมือนจะโดนลุมเหมือนเกมที่แล้วครับเกมที่แล้วก็โดนลุมเนาะคุณป๋องเนาะหน้ายูริสองเกมติดเลย อ่าสีเหลืองครับพยายามจะเข้าอีกครับนี่ครับ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับไล่เคลียร์ unit ไปครับ เอายังไงครับ นี่ครับมี unit ลับด้วยครับ ไปครับได้ครับ ลงคนนี่ครับไปแล้วครับนี่ครับ ฝั่งนี้ก็มาครับเอายังไงครับ ฝูง Rhino กับ Flak Tank อู้สีเขียวครับเยอะมากครับนี่ครับกลุ่มดำวิ่งเข้าใส่ครับ กลุ่มดำกลุ่มดำวิ่งเข้าใส่มาทำไมครับเอาลิ้นพันกันครับตอนนี้ โบบาโบบาครับเอา เกือบได้ครับ ครับยูโบวิ่งเข้าใส่ครับ nuclear missile จะได้ปล่อยครับต้องปล่อยก่อนนะครับเอานี่ครับคุมไหมครับน่าจะได้ปล่อยครับถ้าคุมไม่แบบนี้ครับ เอานี่ครับอุ้ยไม่มีไม่มีการทางการเลยครับไม่มีป้อมสอยครับ ยังไงครับยังไงครับ ล่วงครับล่วงครับอู้ล่วงหมดครับเอา nuclear missile จะลงฝั่งยูริไหมมารอลุ้นครับ ไฟฟ้าไม่มีนะครับไม่น่าครับ ปล่อยไม่ได้ครับไฟฟ้ามาแล้วครับ เอา nuclear missile ว่าไงครับจะลงไหมเอ่ย นี่ครับ nuclear missile แล้ว จับภาพที่ฝั่งยูริครับจะโดนไหมครับ เอาคุมไว้แล้วครับนี่ครับคุมลงไฟฟ้าอู้แตกแตกหมดครับ เอาแล้วครับนี่ครับ มาแล้วครับรถถังไลโน่มาแล้วครับเข้าวิ่งเข้าแล้วครับขายทิ้งนะครับ ยอมแพ้ครับไม่ไหวครับฝั่งคุณป๋องเทสเนาะ โอ้โหนี่ครับ เหลือแค่คุณวีดีกับคุณทอมแอนเจอรี่นะครับยังไงครับมา ฝั่งนี้ก็ปั๊ม Battle Fortress รัวๆครับ แต่ฝั่งนี้ unit เยอะมากครับ Battle Fortress น่าจะเอามาอยู่ครับ เจอ Flak Tank วิ่งเข้าถึงตัวนี้ก็น่าจะแย่แล้วนะครับ เอาไม่ค้างครับไม่ค้างไม่ค้าง จบแมตช์นี้ผมก็จะรีห้องให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ห้องพร้อมรหัสผ่านเนาะเตรียมตัวรอเลยนะครับใครที่จะเล่นด้วย มาแล้ว นี่ครับ เคลื่อนพลนะครับ จัดกองทัพรอแล้วครับ เอาทันยาทันยามาครับ เจ้าอยู่ไหมครับเอ้าโคโนไปไหนครับ อืมพยายามนี่ครับไม่ได้ได้ได้เฉย เกือบไปครับโคโนมาใกล้กันไปครับถ้าโคโนลงด้านหลังผมว่าน่าจะได้อยู่เนาะส่วนนี้ครับ แย่แล้วครับ แย่แล้วแย่แล้ว nuclear missile ก็เหลืออีก สี่นาทีครับจะได้นะครับคีรอบ reporting เรียบร้อยครับ น่าจะเอาอยู่นะครับแบบนี้ครับคุณวีเดครับ ดูฝูง unit ครับ unit ต่างกันมากครับ เจ็ดสิบหกตัวกับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดตัวนะครับ unit ตรงนี้ผมไม่ทราบว่ามันรวมทั้ง ฐาน barrack ด้วยหรือเปล่าครับที่นับรวมเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสองนะอันนี้ใครรู้ช่วยพิมพ์บอกด้วยนะครับ หอมแล้วครับนี่ครับ ขึ้นคุมดำมาอีกแล้วครับ อ้อมครับอ้อมอ้อมอ้อมไปไหนครับ คีรอฟ reporting ครับนี่ครับน่าจะใช้คีรอฟแทงหรือเปล่า มีสองอย่างครับไม่ใช้คีรอฟแทงก็ใช้ Rhino tank ครับแล้วคีรอฟโจมตีเนาะมาแล้วครับนี่ครับน่าจะเทหน้าตักใส่กันนะครับ อ้อมสองทางครับนี่ครับฮอก็อยู่ฝั่งนี้ครับฮอประชิดฝั่งนี้คีรอฟกับ Rhino ฝั่งนี้ครับ flak tank ด้วยครับอ้าวสวยแล้วครับทีนี้ ตัดคุมดำได้ก็จริงครับแต่ยังไงจะไหวหรือเปล่าครับทีนี้ Battle Fortress สอง สี่ หก หกคันก็จริงนะครับ
Seal ready.
หกคันก็จริงแต่ดูครับดูฝั่ง Rhino ฝั่งนึงครับอย่างเถื่อนครับเยอะมากครับนี่ครับฮอเข้าแล้วครับ เอาฮอมาล่อก่อนนะครับล่อตีนก่อนครับนี่ครับเอาฮอเปิด map ครับเห็นนะครับว่า map ฐานมีอะไรบ้างเนาะ รอ nuclear missile เอา nuclear missile โดนตัดอุ้ยไม่เห็นขออภัยด้วยครับไปต่อนะครับ nuclear missile ค่อยเห็นค่อยขออภัยด้วยเด้อนี่ครับ Rhino วิ่งเข้าแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว เงินเยอะเกินใช่ครับนี่ครับเอ้า โคโนลงบ้านเลยหรือเปล่าครับ โคโนไปไหนครับ เอ้านี่ครับโคโนมานี่ครับ นี่ครับเอ้าเจอสะกดจิตครับนี่แหละปัญหาอุ้ยได้เฉยครับทุกคนดูยอมแพ้เลยครับเข้าไม่ได้ครับ อย่างมากเลยครับ ชุดสุดท้ายเจออะไรทุกคนรู้ไหมครับเจอ unit ลับครับเมื่อกี้โอ้โหยอมแพ้เลยครับเป็นคุณวีเดย์ครับที่เป็นฝ่ายชนะไปครับ โอ้โห unit ลับครับมันสะกดสะกดจิตได้เนาะเอาเข้า Battle Fortress ครับ หกคันเมื่อกี้ครับ สะกดจิตเป็นฝูงเลยครับ หกคันก็สะกดจิตได้สามสิบตัวนะครับ โอ้โหห้าหกสามสิบเรียบร้อยเลยครับ มาครับ